เมื่อวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 พลอากาศตรี จักรินทร์ จันทร์กลั่น ผู้อำนวยการสำนักงานยุทธศาสตร์ และหลักนิยมกองทัพอากาศ เดินทางมาตรวจเยี่ยมและติดตามประเมินผล ให้คำแนะนำเผยแพร่ยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ 20 ปี และถ่ายทอดความรู้ สร้างความเข้าใจในยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ ตามแนวทางและนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 กรกฎาคม 2566 โดยมีนาวาอากาศเอก จตุรงค์ รักสุภาพ เสนาธิการกองบิน 41 พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองบิน 41 และข้าราชการกองบิน 41 ร่วมรับฟังบรรยายสรุป ณ หอประชุมเดชะตุงคะ กองบิน 41 สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน